さあ行こう、君と息を合わせて。
ชินบัดดี้ไฟท์
明日からは何を始めるの。迷う前に体動かしてみよう。友達増えてライバルもできたなら未来は忙しい。ふとした出会いは運命の時、抜け出し飛び出す。走り出せ走り出せ、新しいこと始めよう。 Go 駆け抜けよう。夢だけは譲れない、君とならどこまでも行ける。追いかけて手を伸ばし限界に挑め。やりきって突き抜けて君と組めば無敵になれる。果てしなく続く果てない夢の道を行け。
ขอขัดจังหวะด้วยเรื่องราวในตอนที่แล้ว ผู้ผดุงความยุติธรรมคอสโมแมน ตัวจริงของเขาก็คือคู่แข่งของมาสโตะใน เอ บี ซี ครับเซไคมาโมรุนั่นเอง เพื่อเพิ่มพลังให้คอสโมแมน มาโมรุจึงรับการฝึกพิเศษกับมาสโตะ ถึงบัดดี้ไฟจะแพ้ แต่สามารถเอาชนะมอนสเตอร์ได้อย่างงดงาม จากนั้นทั้งคู่ก็ผูกพันกันด้วยมิตรภาพสุดร้อนแรง
เห็นว่าใกล้ถึงรอบรอง เอ บี ซี Cup แล้ว และอยากมาให้กำลังใจท่านซูบารุ แต่เข้าไปแทรกคุณดวงดาวไม่ได้เลยอะ
อุตส่าห์มาถึงนี่แล้ว เข้าไปทักสักหน่อยก็ได้นี่นา
ฉันไม่อยากรบกวนท่านซูบารุนี่
ผมจะให้ดูของน่าสนใจแทนก็แล้วกันนะครับ นี่คืออุปกรณ์ทำนาย เป็นเครื่องมือในวิชาโหราวิทยาศาสตร์ ที่รวมเอาวิทยาศาสตร์และก็โหราศาสตร์เข้าไว้ด้วยกันนะครับ
เพิ่งเคยได้ยินนี่ล่ะ
แล้วนี่จะทำนายอะไรเหรอ
จะทำนายผลการแข่ง เอ บี ซี ครับ รอบรองชนะเลิศ ระหว่างซูบารุกับยูกะครับ แต่คิดว่าชัยชนะคงเป็นของซูบารุคุงอยู่แล้ว ขอถามดวงดารา มังกรทำนายสวรรค์ Cross Astrologia ปรารถนาคำตอบแห่งอนาคต เอ่อนี่มัน เรื่องแบบนี้ เป็นไปไม่ได้
ตอนศึกล้างตา ยูกะปะทะซูบารุ รันรันโบร ในคลิปของวันนี้จะเป็น
การแข่งกินน้ำแข็งใสอย่างเร็ว
ไหนใครพูดว่าการแข่งไม่ทราบข้าขอร่วมด้วยคน
พร้อม
โถเด็กน้อยแค่ดูก็รู้สึกเหมือนจะจี๊ดขึ้นหัวแล้วนะอามาเทระสึ
แค่ดูก็รู้สึกเหมือนจะจี๊ดขึ้นหัวแล้วนะอามาเทระสึ
เอ๊ะเออนั่นสิ เหมือนฉันก่อปัญหาอีกแล้ว คนอย่างฉันมันทุกข์ทุกข์
ขังตัวเองอีกแล้วเหรอ
เย้หมดถ้วยที่หนึ่งจ้า
โอ้ยแพ้จนได้
โอ้ยหัวแทบแตกสลาย
ไงล่ะเห็นแล้วหรือยังว่าท่านรันมาเจ๋งแค่ไหนถ้าฉันคนนี้เอาจริงขึ้นมาทั้งยูกะและก็กากะก็ไม่ใช่คู่แข่งหรอก เออ เออ สงสัยจะอินไปหน่อยอ่ะ
ไปทางโน้นเถอะ
ไปนี่สิ
เอาเลยครับนั่งอยู่ตรงนี้
มิคาโดะยูกับคุงสินะ
ฮะ
ขอเวลาหน่อยได้ไหมคะ
นักข่าวทีวีมาสัมภาษณ์ยูกะเหรอ
ครับเริ่มได้เลยครับ
ค่ะอย่างที่รู้กันแล้ว ตอนนี้เป็นช่วงของ เอ บี ซี Cup ที่จัดขึ้นที่ไอโบกาคุเอ็นเป็นประจำทุกปีนะคะ และคนดังในสัปดาห์นี้ก็คือเพื่อนทูเบอร์ชื่อดังจากย่านท่าเรือมิกาโดะยูกะคุงและบัดดี้ของเขากากันทัวดราก้อนหรือกาก้านั่นเองนะคะ ยูกะคุงมีฉายาว่าเทพแห่งเกมใช่ไหมล่ะคะ
ผมแค่ทำคลิปลงเพื่อนถูไปเรื่อยๆแล้วก็มีคนเรียกแบบนั้นเองนะครับ
ส่วนกาก้าคือเทพแห่งการต่อสู้สินะคะ
ถูกต้อง
ช่วยพูดอะไรเกี่ยวกับ เอ บี ซี Cup ในคราวนี้หน่อยนะคะ
ถ้ามาลงแข่งแล้วก็ต้องชนะเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนให้ได้
เหลือการแข่งขันอีกสองนัดพวกเราจะต้องชนะให้ได้
ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะคะ ขอลาไปก่อนกับช่วงคนดังสัปดาห์นี้ค่ะ
อ๋อจริงด้วยรอเดี๋ยวนึงนะ
เอ๊ะ
ที่ผมเริ่มเล่นบัดดี้ไฟ ก็เพราะมีเพื่อนชวนมา ซึ่งก็คือหมอนี่
เออนี่
คาโกกาวะรันมะ
เออยูกะ
รันมะเจ้าก็พูดอะไรหน่อยเซ่
เอ๊ะเออฉันด้วยเหรอเออเออช่วยไม่ได้ฮะเออถ้างั้นก็ ฉันเชียร์ให้สองคนนี้ชนะเลิศสุดใจเลยล่ะ เย้
ยินดีต้อนรับค่ะ ฮะ
เป็นไงเข้าดีใช่ไหมฉันเป็นคนออกแบบเองแหละ
เอออย่าจ้องเยอะสิคะมันน่าอายเนอะโถโถ
เออ
เอ้ยยังไม่ทันจ้องเลยอะ โถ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 
ซูบารุ ใกล้ถึงแมตช์ของพวกเราแล้วนะ
เออ
คราวนี้ฉันไม่แพ้แน่
บังเอิญดีนะทางนี้ก็คิดเหมือนกันเลย
อืม เป็นอะไรไปอ่ะ ดูสีหน้าไม่ดีเลยนะ
คิดไปเองละมั้งครับหน้าผมก็เป็นแบบนี้นั่นแหละ
ทุกคนรายการมาแล้ว
ต้องชนะเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนให้ได้
ของพี่รันมาอยู่ตอนท้ายใช่ไหม
ท้ายสุดโน่นเลย
ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะคะ ขอลาไปก่อนกับช่วงคนดังสัปดาห์นี้ค่ะ
เฮ้
อ๋ออ้าว
ทำไมถึงมีแค่นี้เองอ่ะสั้นกระจึง
นี่หรือว่าจะโดนหั่นทิ้งละเนี่ย
มาเออไม่จริง
เออ
อ๋อช่วยไม่ได้เนอะถึงจะไม่ได้ออกทีวีแต่ก็ได้บอกทั้งคู่ไปหมดแล้วล่ะเนอะ <laughs> งั้นเจอกันพรุ่งนี้
มีเรื่องอะไรในใจเหรอ
เอ๊ะ
ฉันมองออกอยู่แล้ว ปิดบังไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะ
เออนั่นสินะครับ งั้นผมจะเล่าทุกอย่างให้ฟังเอง
มองไม่เห็นอนาคตเหรอ
ใช่ครับ ผมใช้โหราวิทยาศาสตร์ทำนายผลคู่ของซูบารุกับยูกะ แต่ว่าไม่มีผลลัพธ์ออกมา
บางทีก็ต้องมีอะไรแปลกๆบ้างนะ
แต่มันเป็นครั้งแรกที่ทำนายแล้วได้แบบนี้ ผมก็เลยกังวลเกี่ยวกับแมตช์ต่อไปนะครับ
ก็เลยไม่กล้าบอกฉันอย่างนั้นเหรอ
ครับ
นายไม่ต้องห่วงนะ ฉันดีใจที่ผลทำนายออกมาแบบนั้นนะ
เออเออดีใจเหรอครับ
เออใช่แล้ว เทียบกับศึกที่มองเห็นผลลัพธ์อยู่แล้วการนึกภาพตัวเองคว้าชัยชนะ มันทำให้หัวใจรุ่มร้อน
ซูบารุ คุณเป็นคนที่หัวใจเข้มแข็งกว่าที่ผมคิดเอาไว้มากเลยนะครับ ผมจะไม่คิดมากอีกแล้วละ แล้วก็จะช่วยให้เต็มที่ เพื่อสร้างอนาคตที่มีชื่อว่าชัยชนะ
เฮ้ย เฮ้ย ฮ่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เจ้าก็นอนไม่หลับเหรอ
ยะ เฮ้ยยะ
ยูกะ อืม
เฮ้ยยะ
จ้า ย่า
รอบรองชนะเลิศ เอ บี ซี คัพคู่ที่สองเรียกว่าเป็น rematch ก็ว่าได้ ระหว่างตัวเก่งชนะเลิศเทพแห่งการเรียนโฮชิโยมิซึบารุกับเทพแห่งเกมที่ฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นทุกวันมิคาโดะยูกะค่ะ
ฝ่ายที่ชนะจะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
ห้ามแพ้นะครับพี่
มาสโตะเชียร์คนไหนเหรอ
อืมเลือกยากจริงๆนะเนี่ยแต่ว่าฉันอยากสู้กับยูกะในรอบชิงอะ
ถ้าอย่างนั้นฉันก็ขอเชียร์ยูกะด้วยคนแน่ เห็นแกมาสโตะนะฉันก็เชียร์ยูกะด้วยเหมือนกันน่ะ
อ้าวโทเมลพอเห็นทุกๆคนเชียร์ยูกะก็เลยรู้สึกเศร้าสินะ
ก็แมวอยากให้ท่านซูบารุชนะนี่นะ
ผลทำนายยิ่งเป็นแบบนั้นด้วยนะสิ
ผลทำนายเหรอ
<laughs> ฉันพูดกับตัวเองนะจ๊ะ
เข้าใจแล้วงั้นฉันจะเชียร์ซูบารุด้วยคน
เอ๊ะพูดจริงเหรอ
เออ จะเชียร์ให้สุดใจไปเลยล่ะ
กองทัพมังกรที่มีพลังแห่งเทพจุติลงมาแล้ว ลูมิไนส์ มังกรขั้นเทพ
วงกลมฟ้าที่หมุนวน คือการชี้นำของมังกรลูมิไนส์ Galaxy Triangle
Buddyfight
Raise the Flag Star Dragon World
Dragon World
มังกรทำนายสวรรค์ Cross Astrologia
อาการทัวดราก้อน Draw Art and Draw สวมใส่ดาบมังกรเทพกาเบลด ยา จบ turn ของฉันแล้ว
Draw Charge and Draw สวมใส่ สอนทำนายบาบิลอน คอมังกรดาราปกครองเฟรดไปช่องซ้าย
นับเป็นเกียรติที่ถูกเรียกใช้
เอาการ์ดใบบนสุดเข้า soul buddy call มังกรทำนายสวรรค์ Cross Astrologia ไปช่องกลาง
จะอ่านคำของดวงดาวและคว้าชัยชนะมาให้ซูบารุเองครับ
มังกรทำนายสวรรค์ Cross Astrologia ไซส์สอง Power หกพัน Defense ห้าพัน มีสอง Critical เป็นมังกรทรงกลมฟ้าที่อยู่บนจุดสูงสุดของโหราวิทยาศาสตร์ ได้รับประกายจากดาวสามดวง และวาดสามเหลี่ยมลงบนฟากฟ้า ทำงาน Galaxy Formation
นักสู้ซูบารุทำ Galaxy Formation สำเร็จตั้งแต่เริ่มเกมเลยค่ะ เท่านี้การ์ดทุกใบในสนามของนักสู้ซูบารุจะได้เพิ่มหนึ่ง critical และได้ skill Penetrate
ร่ายคำประกาศเติมพลังยุทธทำนาย เวทมนต์นี้ทำให้ได้เพิ่มสอง gauge จั่วการ์ดสองใบ พลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วย
นักสู้ซูบารุเพิ่ม gauge ขึ้นมาแล้ว สภาพตอนนี้พร้อมใช้ไม้ตายมากค่ะ
แบบนั้นล่ะค่ะท่านซูบารุ
สู้ๆนะ
ไร เวทมังกร Hiding Bomber
ขอเชื่อมั่นในชัยชนะ
อะไรกัน นักสู้ยูกะใช้ Hiding Bomber ทำลายแฟลชที่เป็นส่วนหนึ่งของ Galaxy Formation ค่ะ Formation พังลงแล้ว ตอนนี้นักสู้ซูบารุใช้ไม้ตายไม่ได้ซะแล้วล่ะค่ะ
อืม เป็นกลยุทธ์ที่ดี
ฉันนึกขึ้นได้ตอนสู้กับรันมะน่ะ Hiding Bomber ของรันมะป่วนเกมได้ดีสุดๆไปเลยล่ะ
เจ้ายูกะ เอากลยุทธ์ของเราไปใช้
ดูพัฒนาขึ้นจากคราวก่อนนะ แต่ว่า คนที่จะชนะคือฉัน
เอาเลยซูบารุ
ครอสโจมตี fighter ต่อ
ให้ผมจัดการเอง รับไปสี่ damage ซะ
นั่นแหละไอ้ยี่ยูกะซะ
Double Attack
อย่าให้มันลุกขึ้นมาได้
พี่รันมะ น่ากลัว
เออ เออ เออสงสัยจะอินไปหน่อยนะ
จบ turn ของฉันแล้ว
Draw Charge and Draw เอาการ์ดไปช่องซ้าย
เรียกหาฉันสินะ ไว้ใจได้เลยนก
Buddy call การแกนทัวร์ดราก้อนไปช่องขวา
ดาบของข้าเล่มนี้ไร้เทียมทาน
ไร จดหมายเวียนศาสตร์ทำนายหยุดนิ่ง เรสกาแกนทัวร์ดราก้อน
ขยับไม่ได้
ฉันรู้อยู่แล้วว่าจะต้องมาไม้นี้ ไร กาแกนทัวร์ Switch Mode กาแกนทัวร์ดราก้อน อีโวทำงาน Change กาแกนทัวร์ดราก้อน Blast Mode
ลาสบอด
ฮะ
ที่สู้กับซูบารุคราวก่อน ยูกะโดนผนึกกาก้าจนทำอะไรไม่ถูก
แต่คราวนี้หาทาง จี อี โว สำเร็จจนได้นะ
พี่เท่ระเบิดเลย
ยูกะ ฉันขอชื่นชมในพัฒนาการของนาย
กาก้า โจมตีครอสเลย
ด้วยความยินดี เฮ้อ เฮ้อ อามี skill double attack
อ้า
รอบแรกคอร์สยังทนได้เพราะมี soul guard แต่รอบสองไม่รอด
เยี่ยม โจมตี fighter เลย เริ่มที่กาด็อกโจมตีซูบารุ
ฉันลุยละ รับนี่ไปดอก เนี่ย
ฉันลุยบ้างละย่า
เนี่ยฮะ
Double Attack
ถ้าพลังชีวิตเหลือไม่เกินห้าเจ้ายูกะก็จะใช้ไม้ตายได้
ถ้า Double Attack สำเร็จก็จะมีพลังชีวิตสี่หน่วยซูบารุมีทางป้องกันไหมเนี่ย
ได้ Earth Barrier
เฮ้ย
ขอขัดจังหวะเพื่ออธิบายสักครู่ ซูบารุที่คอยระแวงชินกาแกนทัวร์พันิเชอร์อยู่ตลอดไม่ยอมให้พลังชีวิตตัวเองเหลือห้าหน่วยเด็ดขาดซึ่งยุกะก็รู้เรื่องนั้นดี ถ้าไม่ปิดเกมใน turn นี้ตัวเองจะต้องแพ้เพราะยุกะทนการโจมตีใน turn หน้าของซูบารุไม่ไหวนั่นเองเขาจึงโจมตีโดยเชื่อมั่นในการ์ดที่จั่วได้
ไร กากาทัว Switch Mode
นักสู้ยูกะใช้ switch mode เป็นครั้งที่สองค่ะ
Change กากาทัวดราก้อน Sonic Mode
Sonic Mode
จี อี โวค่ะ
ได้จั่วสองไฟจาก skill ของ Sonic Mode เยี่ยม
อย่าแสดงออกนักสิ
เออฮะ
อีกฝ่ายเขารู้หมดว่าได้การ์ดอะไร
จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยได้ ปรากฏการณ์ตกผลึก
โอ้อีกแล้ว โอ้ยเอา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 เฮ้ย
เจ้าซูบารุ รักษาพลังชีวิตไว้เหนียวมาก
แต่ว่าถ้าไม่มีกาก้าแล้วยูกะจะสู้ยังไงอะ
ห้ามแพ้นะครับพี่
ไรกาคามอน พากาแคทใน drop zone ไปช่องซ้าย
ฝากหน่อยนะนก
มาแล้วขอลุยเต็มที่ละแคท
การรอครั้งนี้จะตัดสินทุกอย่าง กาแคท โจมตี fighter
เฮ้ยย่อ โอ้
ไรมาสบาเรีย
เวทมนต์ป้องกันอีกแล้วนักสู้ซูบารุไม่เสียพลังชีวิตค่ะ
นายเหลือการ์ดบนมือสองใบใบหนึ่งคือ ชินกาแกนทัวพานิเชอร์ที่จั่วเจอ หรือก็คือการ์ดที่ใช้ได้มีเฉพาะที่จั่วมาเมื่อกี้ใบเดียว การต่อสู้รู้ผลแล้วนะ
มันก็ไม่แน่หรอกมั้ง
ฮะ
ที่จั่วได้ก็คือเจ้านี่ ไรกาคามอน
ขอขัดจังหวะเพื่ออธิบายสักครู่ ยูกะเดาไว้แล้วว่าซูบารุมีเวทมนต์ป้องกัน จึงให้กาแคทล่อให้ใช้เวทมนต์ออกมา ใช้ skill ของกาแคทให้คุ้มค่าจนจั่วได้กาคามอนอีกใบ
ขอกาเบิร์ดใน drop zone ไปช่องขวา
คอมอนเลยเมียว
โอ้ยโอ้ย ถึงคิวแล้วสินะ
กาเบิร์ดโจมตีซูบารุเลย
ลุยแล้วนะเบิร์ด
บนมือฉันไม่เหลือ การ์ดสำหรับป้องกันแล้ว
เบิร์ดคิก
พลังชีวิตของนักสู้ซูบารุเหลือสิบหน่วยเท่ากับนักสู้ยูกะสามารถใช้ไม้ตายที่เตรียมไว้ได้แล้วล่ะค่ะ
ไงล่ะ
ซูบารุ
Final Phase ไรชินกาแกนทัวพานิชเชอร์ ไม้ตาย ชินกาแกนทัว พานิชเชอร์
ซูบารุ
จบเกมผู้ชนะมิคาโดะยูกะ
ผู้ชนะฉันเอง
ชัยชนะเป็นของเทพแห่งเกมจื้
ยอดเยี่ยมมากยูกะ
บัดดี้ไฟท์นี่ลึกซึ้งจริงๆเลย ดูเหมือนว่านายจะเป็นคู่แข่งชั่วชีวิตของฉันซะแล้วคราวหน้าฉันจะชนะให้ได้เลย
ยินดีเลยพร้อมรับคำท้าเสมอ
ไม่นึกเลยว่าจะมีอนาคตแบบนี้รออยู่
ยูกะ มาดวลกันในรอบชิงนะ
แต่แชมป์ต้องเป็นของพวกเราอยู่แล้วล่ะ
อ๋อจะต้องสนุกสุดยอดแน่
ๆพวกข้าไม่ยอมง่ายๆหรอก
พี่รันมะ
หมอนั่นระหว่างแมตช์ก็เงียบกริบไปเลย
หรือว่าจะไม่ค่อยสบาย
นั่นน่ะสิ
ทำไมเราถึงต้อง คิดว่าตัวเองแพ้ยูกะด้วยนะ รันรัน
รันรันโบร
ทุกคนวันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำการ์ดสุดพิเศษตามเคย
การ์ดที่จะแนะนำวันนี้ก็คือนี่ กาคามอน ได้เพิ่มหนึ่ง gauge จากนั้น call เผ่ามังกรเทพที่ไซส์ไม่เกินหนึ่งจาก drop zone ออกมาได้ เพราะเป็นเวทมนต์สวนกลับ ถ้าใช้หลัง monster ตัวเองโจมตีเสร็จ monster ที่ call ออกมาก็โจมตีต่อได้เลย
อย่าลืมพวก skill เมื่อลงสนามของตัวที่ call ด้วยนะ ตัวอย่างเช่น ถ้า call การ์ดแคทไปช่องกลางใน turn ฝ่ายตรงข้าม จะได้ทั้งป้องกันการโจมตี ได้ gauge แล้วก็ได้จั่วด้วย
การ์ดวันนี้เป็นยังไงบ้าง ทุกคนลองใช้การ์ดนี้สร้างเป็น deck ที่สุดยอดกันดูนะ
ถ้างั้นก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไป
อย่าลืมติด ต่อไป
Days 遊び心で Enjoy Days 学びまくって Study Days 体動かして Jumping Days 集合毎日がミラクル的 Funny funny days 君が得意なもの教えてくれないかい。どんなものでも great、それは君の個性だ。目指せ常識破りのカード、今日も一緒に爆熱 Fight Days 遊び心で Enjoy Days 学びまくって Study Days 体動かして Jumping Days 集合 Days それぞれの能力で世界に笑顔増やせ、みんなの絆生み出す Wonderland 毎日がミラクル的 Funny funny days コールみんなで Funny funny days。
การแข่งแมตช์สุดท้ายของ เอ บี ซี ครับมาถึงแล้ว คู่ต่อสู้คือเทพแห่งกีฬา ไม่ยอมแพ้หรอกนะ ตอนต่อไปรอบชิงชนะเลิศ เอ บี ซี ครับยูกะปะทะมาซาโตะ ไปลุยกันกาก้า บัดดี้ไฟ